ของขวัญพิเศษให้กับทุกๆคนนะคะ จริงๆแล้วน่าจะประมาณเดือนหน้านะคะกับซิงเกิลพิเศษนี้นะคะที่นี่จะเป็นที่แรกที่ได้ฟังกัน
เนี่ย
พอแล้ว ดนตรีไม่ได้ยินเลย กรี๊ดได้แบบเกลียดกันมากเลยวิธีการกรี๊ดนะคะก็ ต้องย้อนความก่อนว่าเพลงนี้นะคะแต่งมาจากตัวตนนะคะของนันเลยนะคะแล้วก็แทนความรู้สึกของหลายๆคนที่อาจจะต้องมีสถานการณ์ที่ต้องยิ้มทั้งที่ในใจเราเนี่ย มันเจ็บมากมันไม่ใช่เลยนะคะ ถ้าชอบถ้ารู้สึกดีนะคะอย่าเพิ่งแชร์นะคะถือว่าถ่ายเอาไว้เก็บไว้ให้ตัวเองดูเล่นนะคะกับเพลงนี้ค่ะฝืนยิ้มค่ะ
นั่งฟังดนตรีไม่ใช่ หลับตาฟังดนตรีอยู่
ฉันควรจะดีใจที่ได้ฟัง หรือเปล่า เมื่อมีคนเล่าเรื่องเขา กับเธอ ก็รู้ว่าความจริงควรจะยินดี แต่บางทีมันก็เพลอ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น หากไม่ต้องเจอคงไม่เจ็บเท่าไหร่ ห่างกันให้ไกลคงยิ่งดีกับฉัน ไม่อยากเจอเลยแต่ก็ไม่รู้ทำไมวันนี้เราถึงต้องบังเอิญเจอ กัน ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้เนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันคือยิ้มที่หัวใจ เจ็บเหลือเกิน รู้ดีว่าเธอมันเหมาะกับเขา มากๆก็เห็นเธอมีความสุขขนาดนั้น ฉันไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร นอกจากความคิดของฉัน เท่านั้น เท่านั้น หากไม่ต้องเจอคงไม่เจ็บเท่าไหร ห่างกันให้ไกลคงยังดีกับฉัน ไม่อยากเจอเลยแต่ก็ไม่รู้ทำไมวันนี้เราถึงต้องบังเอิญเจอกัน ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้แนบเนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันคือยิ้มที่หัวใจไม่ใช่เลย ก็ไม่รู้จะฝืนยิ้มไว้ได้หนักเนียนแค่ไหนแสดงอาการให้เธอสงสัยหรือเปล่าเห็นอะไรที่มันเศร้าๆในดวงตาฉันบ้างหรือไม่ ได้แต่เพียงหัวเราะฝืนเวลาที่เราคุยกันให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรแต่รู้ไหม มันคือยิ้มที่หัวใจ เจ็บเหลือเกิน
เกลียดยังไม่ทันจบเลย
โอ้ร้องครั้งแรกนะคะก็ตื่นเต้นพอควรเลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยน่าจะเร็วๆนี้ได้ฟังกันเต็มๆนะคะ
อ่า
อย่าเพิ่งลงคลิปนะคะ อย่าเพิ่งลง